ไปอีกสายนะคะคุณอำนวยจากอ่างทองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอำนวยค่ะปรึกษาอะไรคะวันนี้
ปรึกษาเรื่องธกสเป็นฌาปนกิจสงเคราะห์นะคะ
ครับ
อืม
เพราะว่ามันจะหักมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากเมื่อก่อนเคยส่ง ตั้งแต่รุ่นแม่มาก็ ปีละประมาณพันกว่าบาทแต่มารุ่นของพี่สาวนี่ปีละประมาณ5,000
อืม
กว่าบาท
โอ้
อ่าคือเราต้องส่งปีหนึ่งส่งครั้งเดียวหรือส่งปีละสองครั้ง
สองครั้งปีละสองครั้ง
สองครั้ง
แล้วบางปีก็มีเรียกเก็บกลางปีว่ามีตายเ
เขาหัก กลางปี
อื
พิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ม
อ่าศพละเท่าไหร่ล่ะเขาเก็บค่าหัว20 บาทหรือเท่าไหร่
อันนี้ไม่ทราบรายละเอียดเลยเพราะเป็นคนส่งให้พี่สาวค่ะ
เอ่อเวลาเขา
คือเขาเรียกเก็บเท่าไหร่ก็ต้องจ่าย
เวลาเขาประชุมฌาปนกิจสมาคมฌาปนกิจของธกสเนี่ยหน่วยที่เราเป็นสมาชิกอยู่ก็ต้องไปประชุมกับเขาบ้างนะเพื่อไปฟังเขาหน่อยนะอย่าไม่ไปอย่าส่งเงินอย่างเดียว
คือส่งมาของพี่สาวนี่ส่งมาจะ20 ปีแล้วจนพี่สาวบอกว่า
อืม
ถ้าตายนี่คงไม่คุ้มแล้วล่ะ <laughs> เขาบอกว่าอยากจะลาออกก็ลาไม่ได้เพราะลาออกก็ไม่จ่ายเงิน
20ปี 20 ปีสมมติว่าปีละ3,000นะฝนนะเป็นเงินเท่าไหร่แล้วกี่แสนแล้ว
โอ้ ย 20 ปี
ถ้าพอตายขึ้นมาจะได้200,000หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ถึงค่ะตา
ใช่
ไม่ถึงเหรอ
ย ได้แค่ประมาณ100,000ไม่เกิน 120,000
20
อืม20 ปีอ่ะปีละ12
ปีเท่าไหร่
เดือนอ่ะปีละเท่าไหร่เอา20
อ่ะปี
ปีอ่ะปีละสมมติว่าปีละ 3,000 2 3 6อ่ะเออ
ส่งส่งเดือนเท่าไหร่ส่งเดือนเท่าไหร่นะ
20 ปีจ่ายไป600,000แล้ว
ปีละ
ใช่ป่ะ
อืมใช่
ประมาณ 5,000
ใช่ป่ะ เออ
อืม
เออแต่ทำท่าจะไม่คุ้ม
ปี 5,000 ก็ 100,000ละสี่น่ะ
คือเพราะ นะ
ปีละ5,000เหรอ
ปีละ5,000 20 ปี
20 ปีก็100,000
100,000เหรอ
100,000
เออ
ก็เนี่ยแล้วพี่สาวบอกเขาพูดภาษาของเขาว่าถ้ากูตายมันจะคุ้มไหมเนี่ย
ก็40 ปีพี่สาว
เออ อย่างนี้สิพี่อำนวย พี่อำนวย
จ้ะ
เวลาเราคิดเรื่องพวกนี้เราต้องคิดสองทาง
ค่ะ
การเป็นสมาชิกธกสเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสมาชิกเนี่ยช่วยเหลือกันช่วยเหลือกัน
อืม
เวลาคนนั้นตายปั๊บโอเคเราก็ทำบุญเขา20 บาทนะทำบุญกันนี่เขาเรียกว่าทำบุญ
อืม
เออถ้าเราตายเขาก็ทำบุญเราก็เท่านั้นเองอ่ะคิดแค่นี้ครับพี่
อืม
จะคิดอย่างอื่นไม่ได้คิดทำเอาเงินตายไม่ได้เลยแต่ต้องคิดว่าเอาเงินบุญโอเคอย่างนี้ได้
ไม่อยากจะคิดว่าน่าจะมีระบบเข้ามาว่าคุณส่งได้20 ปีแล้วคุณสามารถที่ว่า
ไม่ได้พี่
เหมือนเงินประกันอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่เงินเก็บอะพี่มันไม่ใช่เงินเก็บนะเงินเนี้ย
อ่า
เขาคือที่เขาจะต้องสมมติอะปีนี้ก็ตั้งเป้านะอันนี้ที่เราคุยกับธกสมานี่ไม่ต้องสัมภาษณ์ใครแล้ว
ค่ะ
ธกสเนี่ยธกส
จ้ะ
ทุกสาขาเขาจะมีฌาปนกิจ
อ่า
เงินฌาปนกิจเขาตั้งทำไมรู้ไหมฝน
ค่ะทำไมฮะ
หลักการที่ดีก็คือว่าเพื่อให้สมาชิกเนี่ยถ้าเกิดว่าสมาชิกตายไปเนี่ยนะก็จะได้เงินค่าทำศพ
อ่ามีเงินค่าทำศพ
แต่ว่า ถ้าสมาชิกเนี่ยตายไปมีหนี้กับธกสเขาก็จะหักหนี้ก่อน
อ๋อ
<laughs> ชำระหนี้ให้กับธกสก่อนถูกป่ะ
ค่ะได้สองทาง
บางคนถ้าหนี้มากกว่าเงินที่ได้ก็ไม่พออีกอ่ะ
ค่ะ
โอเคปะใคร
ใช่
เนี่
ได้ตกลง
ยไอตัวเนี้ยคุณถนอมจะถามด้วยอ่ะ
ตัวที่ส่งเนาะเป็นสมาชิก
ธกส เพราะงั้นธกสเขาก็ได้ประโยชน์นะสองก็คือสมาชิกครั้งกลับกันก็ธกสมาชิกก็ได้ชำระหนี้
ค่ะ
นะถ้าไม่มีหนี้ก็ได้เงินเป็นค่าทำศพเป็นเงินให้กับลูกหลาน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะคิดศพละ20
เนี่ย
บาทนะพื้นฐาน20 บาท
อืม
จ้ะ
ทีนี้ก็ปีหนึ่งก็ตั้งเป้าว่าก็จะมีคนตายเนี่ย200 คน
ค่ะ
นะครับ200 คนคนละ20 บาท ก็เก็บปีละ 4,000 ปีละ
ใช่
4,000
อืม
ปรากฏว่า ช่วงนี้โควิดคนตายเยอะขึ้น
ค่ะ
เขาเก็บเพิ่มกลางปี ก็เก็บเพิ่มอีกใช่ไหม
ค่ะ
อย่างเงี้ยทีนี้พี่อำนวยบอกทำท่าจะไม่คุ้มแล้ว
จ้ะ <laughs> เนี่ย
อย่าไปคิดอย่างนั้นเนาะ
ก็พี่สาวเขาบอกว่า ลาออกเขาก็ไม่คืนเงินให้อ่ะ
ใช่ใช่ไม่มันไม่มีเงินคืนพี่
อืม
เพราะเงินที่เก็บไปคือตายจ่ายให้กับคนตายแล้วไปแล้วครับพี่ครับ
อืม
แล้วมันมีตรงนี้ว่าเขาสงสัยว่าทำไมเวลาเขาเงินกู้เนี่ยเงินกู้อย่างธนาคารเราก็มีประกันการตาย
มันไม่ใช่เงิน ครับ
แต่ทำไมธกสตายยังต้องมาหักเงินตัวนี้ทั้งที่เงินตัวนี้มันเป็นเงินประชาปนกิจเนี่ย
เราเป็นหนี้เขาล่ะถ้าเราไม่เป็นหนี้เขาก็ไม่หักถ้าเป็นหนี้ต้องหักครับพี่ครับ
อืม
คือมันน่าจะมีระบบที่ว่า ดีกว่านี้หน่อยคือว่าคนที่ตายคนที่อยู่เขาจะได้มีเงินทำศพไม่ใช่หักหมดเลยแล้วไอ้ตัวลากู้เนี่ยคนเรา
เราต้องไม่มีหนี้สิพี่ครับพี่อำนวย
คือชาวนาชาวไร่มันก็ต้องมีนะ
หนี้ หนี้ต้องจ่ายหนี้ต้องจ่ายถ้าไม่มีหนี้ก็ไม่ต้องหักแต่ถ้ามีหนี้ก็มีหนี้บางส่วนก็หักบางส่วนคืนบางส่วนครับพี่นะก็ผมว่าเขาคิดก็ทำมาถูกต้องแล้วแหละแต่ว่าในนา
คือ
อืม
ทีนี้ก็ผมเข้าใจว่ามีคนตายเพิ่มก็จ่ายเพิ่มพอจ่ายเพิ่มทำท่าจะไม่คุ้มค่า
ค่ะ ค่ะ
นะพี่อำนวยคุยตามนี้นะสวัสดีครับ
ก็คือนั่นแหละ จ้ะ